ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบูธของโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับ ซึ่งวันนี้ได้นำนวัตกรรมมานำเสนอ ซึ่งวันนี้ได้เตรียมนักเรียนมานำเสนอแล้วครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
หนูตัวแทนของโรงเรียนบ้านอินทนิลวันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมลูกอมมหัศจรรย์ต้นโป่งฟ้าเลิกบุหรี่ค่ะ
หลักการและเหตุผล เนื่องจากก่อนหน้านี้มีนักเรียนสูบบุหรี่ช่วงอยู่ที่บ้าน และช่วงปิดเทอม และบริเวณโรงเรียนมีผู้ปกครองสูบบุหรี่กันเยอะมากๆค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ได้ผลิตลูกอมเลิกบุหรี่ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ประโยชน์ของต้นโปร่งฟ้าหรือต้นสองฟ้า สอง เพื่อป้องกันและแก้ไขการสูบบุหรี่ของนักเรียน สาม เพื่อป้องกันนักสูบหน้าใหม่ สี่ เพื่อช่วยให้ชุมชนเลิกบุหรี่ค่ะ
นวัตกรรมของลูกอมเลิกบุหรี่ต้นโป่งฟ้าสามารถเลิกบุหรี่ได้ เนื่องจากใบของต้นโป่งฟ้าจะมีต่อมน้ำมันหอมระเหยอยู่กับทุกส่วน จึงนิยมนำมาทำลูกอมเลิกบุหรี่ของโรงเรียนบ้านอินทนิลค่ะ
วัตถุดิบมีดังนี้คือ หนึ่ง น้ำใบโป่งฟ้า สอง แป๊ะแซ สาม น้ำมะนาว สี่ น้ำผึ้ง อุปกรณ์มีดังนี้คือ กระทะไฟฟ้า สอง แป้นพิมพ์ สาม ตวง สี่ กรวย ห้า ถ้วยตวง
ขั้นตอนการผลิตมีดังนี้ หนึ่ง ใส่ใส่ใบใส่ใบโป่งฟ้า ในหม้อเติมน้ำให้ท่วม หลังจากนั้น ต้มให้เดือด หลังจากนั้นใส่เบ๊ะแซลงไป คนให้เข้ากัน คนให้ละเอียด และขณะนี้ต้องใช้ไฟอ่อนมากๆค่ะ
สอง เคี่ยวขั้นตอนที่หนึ่งให้งวดเข้มข้น เติมน้ำผึ้งใส่น้ำมะนาวลงไป ค่อยๆกวนให้เข้ากันดี เทส่วนผสมนี้ลงไปในแป้นพิมพ์ เมื่อแข็งตัวเอาลูกอมออกจากพิมพ์ได้ค่ะ
สาม เอาลูกอมมาบรรจุแล้วห่อด้วยกระดาษห่อค่ะ
ความสำเร็จและความประทับใจของโรงเรียนบ้านอินทนิล คือข้อหนึ่งทำให้ชุมชนชุมชนเลิกบุหรี่ สอง ทำให้นักเรียน เลิกบุหรี่และยาเสพติดค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดขึ้นมา ครับและนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับของโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับเป็นลูกอมมหัศจรรย์เพื่อใช้ในการลดบุหรี่นะครับ
บุหรี่
ลดบุหรี่นะครับเอ่ออยากสอบถามคุณครูว่าไอ้นวัตกรรมตัวนี้เอ่อมีที่มาที่ไปอย่างไร
ครับก็เนื่องจากว่า ชุมชนของบ้านอินทนิลนะครับมีการสูบบุหรี่กันเยอะมากเลยโดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียน นะครับนักเรียนของเราก็จับได้เหมือนกันว่ามีการสูบบุหรี่ และเป็น และเป็นแรงบันดาลใจนะครับที่ครูได้คิดค้น นวัตกรรมชิ้นนี้ก็คือลูกอมเลิกบุหรี่นะเพื่อ แก้ไขและป้องกันนักเรียนของเราไม่ให้สูบบุหรี่นะครับก็ได้ไปเสิร์ชจากอินเทอร์เน็ตว่ามีพืชชนิดไหนบ้างที่ทำให้เราไม่อยากบุหรี่ทีนี้ค้นไปค้นมาก็ไปเจอต้นนี้ครับต้นโปร่งฟ้านะครับซึ่งสรรพคุณของต้นโปร่งฟ้าเนี่ยสามารถทำให้ ไม่อยากบุหรี่ได้ด้วยนะครับทีนี้ก็เลยมาคิดค้นว่าเราจะมีสูตรยังไงจากต้นโปร่งฟ้าเนี่ยแปรรูปเป็นลูกอมนะครับที่จะทำให้นักเรียนของเราได้อม และทำให้ไม่อยากบุหรี่แล้วก็เลิกบุหรี่ในที่สุดนะครับก็ได้คิดค้นสูตรขึ้นมานะครับก็ไม่ไม่ไม่กี่อย่างนะครับที่เราจะผลิตลูกอมนะครับทีนี้หลังจากเราได้ผลิตประสบความสำเร็จก็ได้นำมาลองใช้กับนักเรียนของเรานะครับ ทีนี้นักเรียนก็ใช้ได้หนึ่งสัปดาห์ก็จะติดตามพฤติกรรมว่าการสูบเป็นไงตอนนี้ยังสูบไหม นักเรียนบอกว่าไม่สูบแล้วครูทำไมถึงไม่สูบเพราะว่าสูบแล้วมันไม่อร่อยครูรสชาติเปลี่ยนไป เนื่องจากว่า นะครับเนื่องจากว่าต้นโป่งฟ้าเนี่ยเขาจะมีสารนะครับจะมีต่อมน้ำมันอยู่ พอเขาพอโดนต่อมน้ำมันเนี่ยจะทำให้รสชาติบุหรี่เปลี่ยนไป นะครับสูบแล้วไม่เหมือนเดิมเมื่อไม่อร่อยแล้วก็เบื่อบุหรี่ในที่สุดแล้วก็ไม่อยากสูบอีกเลย นี่เป็นที่ไปที่มา
วิธีการใช้ ใช้อมตอนไหน
นะวิธีการใช้ก็ตามอาการนะเวลาอยากบุหรี่นะครับน้ำบุหรี่เราจะไม่ยุ่งเลยเราจะไม่ให้นักเรียนหรือผู้ปกครองให้ทิ้งบุหรี่ไปเลยนะครับถ้าเวลาอยากบุหรี่เมื่อไหร่ก็เอาลูกอมเนี้ยอมแทนบุหรี่ได้เลยนะครับไม่จำกัดจำนวนจำนวนเม็ดว่าวันละกี่เม็ดไม่จำกัดเพราะว่าลูกอมของเราเราไม่ได้ใช้หมายว่าสารอะไรต่างๆไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเราจะใช้ธรรมชาติทั้งนั้นนะครับเช่น น้ำผึ้งมะนาวพวกนี้ครับเป็นธรรมชาติหมดเลย งานไม่จำกัดจำนวนว่าวันนึงต้องอมกี่เม็ดนั้นอยู่ที่อาการเวลาอยากบุหรี่เมื่อไหร่ก็สามารถหยิบลูกอมนี้อมมาได้เลย ครับผม
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมนวัตกรรมหนึ่งนะครับ ได้เคยส่งเข้าประกวดหรือว่านำเสนอที่ไหนได้บ้าง
ตอนนี้เพิ่งมาเริ่มทำให้กับอินเทอร์เน็ตแค่สี่เดือน นะครับแต่เราได้ส่งนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอใช้ลูกอมของเราเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่กรุงเทพขอใช้อม นะครับพอดีผอ.เขาติดตามผลงานของบ้านอินทนิลอยู่ พอได้ข่าวว่าบ้านอินทนิลมีนวัตกรรมที่นึงคือลูกอมเลิกบุหรี่เขาก็เลยขอ ก็เลยครูก็เลยจัดส่งทางไปรษณีย์ไปให้ประมาณสามสิบซอง เพื่อที่จะให้ลูกน้องอมได้ข่าวว่าลูกน้องสูบบุหรี่กันทั้งนั้นเลยที่กระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยของโรงเรียนบ้านอินทนิลที่เรามีนวัตกรรมดีๆนอกจากได้ช่วยเหลือนักเรียนของเราแล้วเรายังได้ช่วยเหลือสังคม นะครับโดยเฉพาะหน่วยงานของกระทรวงของเราเองนะครับคือผลผลิตของโรงเรียนบ้านอินทนิลครับผม
ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่านะครับนวัตกรรมตัวนี้คงได้รับความสนใจจากบุคคลภายนอกอย่างมากมายนะครับ หากมีผู้สนใจสามารถที่จะ ซื้อหรือว่าขอได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับผม นะครับ อ่านะถ้าสนใจนะครับก็ประสานไปที่โรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สองนะครับอ่าต้องการกี่ซองก็คือซองหนึ่งจะมีสิบเม็ดนะครับก็คือยี่สิบบาท อันนี้ไม่ได้เอากำไรเลยเพื่อเป็น การขับเคลื่อนเพื่อความต่อยอดยั่งยืนของโรงเรียนเราจะได้มีทุนซื้อวัตถุดิบแล้วก็ผลิตมาเรื่อยๆให้กับชุมชนนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้เมื่อกี้นะครับศูนย์ แปด เก้า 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สองครับผม
ครับและนี่คือสิ่งดีๆจากโรงเรียนบ้านอินทนิลเป็น ลูกอมมหัศจรรย์ใช้ในการเลิกบุหรี่ครับ